สวัสดียามเช้าๆ ครับ วันนี้เราอยู่ที่ไร่จ๊วด หลังจากที่จ๊วดมาเมื่อคืน เสียงก็แหบๆ หน่อยนะครับ ก็วันนี้เรามาให้อาหารปลายามเช้าๆ ก่อนพระอาทิตย์ขึ้น มาชมต้นไม้ใบหญ้าที่สีเขียวชอุ่ม จากที่เรารดน้ำไปเมื่อวาน ที่บริเวณไร่ของเราครับ มาดูปลาของเราครับ เดินดูต้นไม้ มีแต่ปลาดุกขึ้นนะครับ นี่ต้นไผ่ครับ ไผ่ลืมแล้ง ไผ่ตงลืมแล้ง ปลูกได้ประมาณ 2 เดือนครับ ขนาดเท่านี้ นี่กล้วยหอมทองครับ กำลังขึ้นสวยงามเลยทีเดียว บริเวณนี้ในไร่จ๊วดของเราครับ นี่พริกอายุ 1 เดือนครับ โอ้โห ผลดกเลย ต้นกล้วยครับ กำลังแตกขึ้น สวยงามครับ นี่ต้นไผ่กำลังแตกขึ้นครับ ไผ่กิมซุง อันนี้เป็นไผ่กิมซุง นี่พริกอายุประมาณ 20 วันครับ เขียวครับ เป็นไร่จ๊วดของเรา มาดูกันครับ เขียวชอุ่มเลยทีเดียวครับ น้ำที่เราสูบไปเมื่อวาน นาแถวนี้แห้งแล้งหมดครับ ก็เป็นบริเวณป่าทาม มีแต่ไร่จ๊วดของเรานี่แหละครับ ที่เขียวชอุ่ม ไม่เหมือนหน้าแล้ง ครับ วันนี้ก็ชมกันเพียงแค่นี้ไปก่อนครับ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง สู่ผู้สู่คนเด้อครับ